อ้าวสวัสดีครับ อ่าวันนี้พี่น้อย ตัวจริงเสียงจริง พี่น้อยกันทะลัก นะครับ จะมาอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้ผมเปิดให้อ่าพี่น้อยจับแป๊บหนึ่ง อ่าอ่าโอเคละ นะครับให้พี่น้อยเปิดฝาดินเพชรครับ วันนี้ผมจะมา ให้พี่น้อยได้ทดสอบ อ่าผสม น้ำราดโคน ของผลิตภัณฑ์ ดินเพชรของเรา นะครับนี่คือต้นทุเรียน นะครับอ่าให้ลุงลุงลุงอ่าไปยืนให้ผมหน่อยครับอ่าจะได้เป็นหลักฐาน
เอา
ว่า ว่าผมได้มาจริงนะครับของรายการ อ่าวันนี้ก็พี่น้อยพี่น้อยก็คืออยู่กันทะลักนะครับ อ่าคุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อทิศ
พ่อซิดบ่
เออ
พอสิทธิ์
พ่อ
พอทิศ
พ่อซิดอายุบ้านยังพ่อเนี่ยบ้านยังฮึ
อยู่บ้านนนทำเดิงแต่ว่าสวนอยู่บ้านทำม่วง
บ้านคำม่วง
ซ้ำม่วงซ้ำ
ซ้ำม่วงอ่าตำบล
ตำบลซ้ำ
ตำบลซ้ำอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษนะพ่อเนาะ
ครับ
สวนพ่อมีจักไรครับนี่
สิบสี่ไร
สิบสี่ไร่อ่ามาดูกันครับ อ่า มาดูกันว่าเดี๋ยวจะให้ดู การทดสอบ นี่คือเป็นหลักฐานนะครับพ่อพ่อพ่อยืนยันกับผมได้ไหมว่าตอนนี้มันไม่มีมันไม่มียอดเนาะ
เออมันมี
บ่มียอดนะพ่อเนาะ
วอวิยอดตัวนี้
อ่าอีพ่อแล้วเบิ่งแล้ว
เอา ต้นทดสอบ
ต้นทดสอบมันไม่มียอด
เออต้นทดสอบตัวนี้
อ่าต้นทดสอบมันไม่มียอด เออ
เดี๋ยวจะเขียนปาดที่ไปก็ได้
เออ
เขียนดังดัง
อ่าทดสอบ ทดสอบว่า อ่าคุณพ่อเขาอยากดูว่าการแตกยอดของผลิตภัณฑ์เราเป็นยังไง อ่ามันไม่มียอดครับนี่ผมให้เบิ้งคักๆอ่าดูเลยครับ ผลิตภัณฑ์ดินเพชรของเราจะมาฟื้นฟูให้พี่น้อง
หาหาเนี่ยคน
สวนทุเรียนอำเภอกันทะลัก ได้เห็นคุณภาพกันว่า มันจะแตกยอดยังไงเพราะว่า ถ้าพูดให้คุณพ่อฟังคุณพ่อไม่เชื่อหรอกคุณพ่อต้องลองด้วยตัวคุณพ่อเองนะครับวันนี้ ได้พรีเซนเตอร์จากอำเภอกันทะลัก มาลงแปลงสาธิตด้วยตัว เองครับพี่น้อย
ทดสอบเลย
ทดสอบเองครับ วันนี้เราจะทำการทดสอบ สามต้น
อนุญาตให้ให้ไปไหน
ต้นต้นละต้นละถังเลยบอก
เออ
ถังด้วยบ่นี่
แม่น
นะครับ
ถังกัน
เออ
แล้วห่างๆโคนเออแบบนั้นน่ะถูกแล้ว
ลาดห่าง เออดูครับ ลาดห่างเออให้รอบเนี่ย เออให้รอบๆไปเลย
นี่เขานี่ยัง
นี่นี่คือ เออโอเคแล้วครับหนึ่งต้นผ่านไปนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ห่างจากปีใหม่แค่สิบเอ็ดวันอ่า มาดูกัน อ่ามาดูกันครับ นะ อ่าคลิปต้นนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต พัก แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปต้นต่อไปครับ อ่าวันนี้ผมทดสอบอ่าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อ่า อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ต้นนี้ไม่แตกดอก นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่ง เพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันว่าเราได้มาทดสอบว่าต้นนี้ มีอะไรที่ใกล้เคียงบ้างนะครับ ดูครับ ผมถ่ายถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง ดูมันไม่มียอดเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ